นายจรัลธาดา กรรณสูตองคมนตรี พร้อมด้วยพลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบาย ครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ โอกาสนี้ องคมนตรีมอบโล่แก่บุคลากรผู้เกษียณอายุของมูลนิธิโครงการหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมจำนวน ยี่สิบสี่ คน ซึ่งตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี ได้เป็นกำลังสำคัญที่สร้างคุณประโยชน์ ร่วมพัฒนาของมูลนิธิโครงการหลวง ให้เกิดการอยู่ดีกินดีของประชาชนบนพื้นที่สูง จากนั้นองคมนตรีติดตามความก้าวหน้าเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง โดยเฉพาะการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ซึ่งต้องใช้การประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆ ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาอาชีพ มุ่งเน้นการรวมกลุ่มสร้างความเข้มแข็งชุมชน และสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของการพัฒนาบนพื้นที่สูง ภายใต้โครงการโรงเรือนแลกป่า ซึ่งดำเนินการร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่บ้านแม่ละคี นอกจากนี้มีการส่งเสริมการปลูกกาแฟภายใต้ระบบอนุรักษ์ในพื้นที่ สองร้อย ไร่ ซึ่งเคยเป็นพื้นที่รกร้าง โดยการสนับสนุนของกลุ่มบริษัทปตท.และปลูกป่าแบบวนเกษตรอีกจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไร่ จากเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ซึ่งเป็นไปตามแผนแม่บทของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ส่วนด้านหัตถกรรมชนเผ่าได้เร่งจัดสร้างศูนย์หัตถกรรม เพื่อเป็นสถานที่เรียนรู้และฝึกปฏิบัติด้านการทอผ้า การย้อมสีผ้าจากไม้ป่า และเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลของปราชญ์ชุมชน อีกทั้งมีแผนวิจัยและพัฒนาต้นแบบพันไม้และสัตว์เศรษฐกิจบนพื้นที่สูงที่มีลักษณะพิเศษ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตและนวัตกรรมใหม่ๆเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ในเดือนธันวาคม มูลนิธิโครงการหลวงมีกำหนดจัดงานประจำปีของโครงการหลวง ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ โดยใช้ชื่อว่างานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวง พร้อมกับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโครงการหลวงและเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งจะมีการจัดแสดงนิทรรศการ การจัดแสดงพันไม้ การจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวง และกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจอย่างมากมาย